เลือกตั้งคือหน้าที่ เลือกคนดีเพื่อพัฒนาเทศบาลตำบลคำเหมือดแก้ว วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองห้าหกสี่ ตั้งแต่เวลา แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น โปรดไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกเทศมนตรี และสมาชิกสภาเทศบาลตำบลคำเหมือดแก้ว เข้าคูหาจะได้รับบัตรสองใบ บัตรเลือกนายกเทศมนตรี และบัตรเลือกสทบัตรนายกเลือกได้หนึ่งเบอร์ บัตรสทเลือกได้ไม่เกินหกเบอร์ อย่าลืม วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง สมาชิกสภาเทศบาล หรือสทและนายกเทศมนตรีตำบลคำเหมือดแก้ว กับหน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน เลือกตั้งท้องถิ่น ร่วมกันไปใช้สิทธิ์อย่างสุจริตโปร่งใส ด้วยความปรารถนาดีจากเทศบาลตำบลคำเหมือดแก้ว